สวัสดีครับอยู่กับช่องทีเด็ดเบอร์แปดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเมื่อคืนก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเชียร์ไม่เข้าสักทีมเลยหรือว่าแพ้ทั้งสองทีมเลยครับ งั้นวันนี้จะมาดูเจ้าบ้านลิเวอร์พูลพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเองเนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขาแม้ว่าฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังผลงานจะดูดีขึ้นมาเยอะแต่ถ้าดูจากผลงานในรายการนี้ในรอบแปดทีมเนี่ยนัดแรกที่เพิ่งผ่านมานั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังเพราะเกมนัดแรกพวกเขาบุกไปแพ้มาก่อนถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่ทีมเยือนเรอัลมาดริดผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองมาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะ สิบสาม เกมหลังล่าสุดของเขาจากทุกรายการที่ลงเล่นนั้นไม่แพ้ใครมาเลยและเก็บชัยมาได้ถึง สิบเอ็ด เกมด้วยกันและเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเก็บ สาม แต้มทีมคู่รักคู่แค้นอย่าง เอฟ ซี บาร์เซโลนาที่กำลังลุ้นเบียดแย่งแชมป์ลีกกันอยู่มาได้ด้วยในเรื่องของความมั่นใจมองว่ามีเกินร้อยแน่นอนครับและเกมนี้เรอัลมาดริดเองพวกเขาจะต้องบุกเล่นเป็นทีมเยือนบ้างก็ตามทีแต่มองว่าน่าจะดูเป็นงานที่บอกว่าในเกมนัดแรกเยอะ เพราะถ้าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเองพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ยกแรกแพ้มาก่อนแล้วถึงสามประตูต่อหนึ่งอยู่เยอะทำให้เกมนี้เรอัลมาดริดเองพวกเขาน่าจะดูเล่นได้ง่ายกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านและดูกดดันน้อยกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านจำเป็นต้องเปิดหน้าแลกกับพวกเขาอย่างแน่นอนทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนเรอัลมาดริดจะบุกมาและไม่น่าจะถึงกับแพ้เป็นอย่างน้อยหรือน่าจะบุกย้ำชัยได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์เรอัลมาดริดมาต่อคู่ที่สองครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เกมในรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การทำทีมของเอดินเทซิสพวกเขานั้นยังมีโอกาสในการเข้ารอบโจทย์ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นักขอแค่ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็จะเข้ารอบต่อไปด้วยกฎ away goal ทันทีทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การทำทีมของเป๊ปกาดิโอลาผลงานล่าสุดของพวกเขานั้นจัดทีมชุดสองลงเล่นในถิ่นของตัวเองแพ้มาต่อลีดยูไนเต็ดที่เหลือสิบตั้งแต่เกมท้ายที่เหลือสิบตั้งแต่ท้ายครึ่งแรกแต่พวกเขานั้นก็มาเสียประตูในช่วงก่อนหมดเวลาพอดีทำให้การแพ้หนแรกในรอบเจ็ดเกมเลยกับทุกรายการดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนจัดขุมกำลังที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนแต่ก็คงไม่ง่ายเพราะเกมยกแรกที่เจอกันนั้นดอร์ทมุนด์ก็ตอบโต้ได้อันตรายอยู่แล้วดังนั้นการมาเยือนที่สนามแห่งนี้ไม่ง่ายแน่นอนครับประกอบกับดอร์ทมุนด์เองก็ไม่มีทางอื่นนอกจากเก็บชัยเพื่อเข้ารอบดังนั้นแล้วเกมนี้เจ้าถิ่นจะมีลุ้นไม่แพ้ไปได้อย่างแน่นอนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ แอท ที อี อี เอ็น โอ แปด ได้เลยนะครับ